รถทุกคันไม่เคยไร้ระบบสตาร์ท เป็นตัวให้คงหมุน ตั้งแต่เฟืองคลัตช์ขับฟลายวีล สู่ข้อเหวี่ยงก้านสูบ ลูกสูบเครื่องยนต์ ส่วนประกอบใดๆบอกกล่าวไว้ให้เล่าเรียน ไม่ผิดเพี้ยน คือโซลินอยด์ ไม่ปล่อยกังขา อาร์เมเจอร์เฟืองคลัตช์กับฟิวส์คอยล์ ทยอยมาคอมมิวชุดแปลงถ่าน บิดสวิตช์แล้วนะเรา หน้าเล่าไฟเข้าขดยึด แต่ขดยึดไม่ลงกาว ไฟยาวๆ ถ่านบวกฟิวส์คอยล์ดีๆ มีคอมมิวอาร์เม ถ่านลงกาว เฟืองคลัตช์ขับฟลายวีล ลิงก์สู่เครื่องยนต์ ต่อสะพานไฟ ขั้วโซลินอยด์ ไฟมาแล้วไม่แคล้วไปฟิวส์คอยล์ ตรวจลงกาว โอ้เพิ่มแรงขับดับเครื่องยนต์